Ozone Therapy หรือการบำบัดด้วยโอโซน เป็นการเติมโอโซนธรรมชาติให้แก่เซลล์ในร่างกาย ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนสารพิษและของเสียในร่างกายให้เป็นสารที่มีความเฉื่อยและไม่มีพิษ ซึ่งจะถูกกำจัดทิ้งออกทางตับและไตได้อย่างปลอดภัย โอโซนทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ส่งผลให้สามารถฆ่าหรือยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัส หรือจุลชีพที่เติบโตได้ โดยไม่อาศัยออกซิเจนในร่างกาย 5 ข้อดีของการทำโอโซนบำบัด ได้แก่ ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้มีปริมาณเพียงพอต่อการปกป้องร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวจากระดับแกมมาอินเตอร์เฟอรอนที่เพิ่มขึ้น 400 ถึง 900% กระตุ้นการหลั่งอินเตอร์ลิวคินจากลิมโฟไซต์ เพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรค เพิ่มความยืดหยุ่นของเซลล์เม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดง จึงทำให้เซลล์เม็ดเลือดสามารถเคลื่อนตัวผ่านไปยังหลอดเลือดฝอยเล็กๆได้มากขึ้น มีประโยชน์ในการรักษาแผลเรื้อรังจากเบาหวานและแผลกดทับ เพิ่มการผลิตพลังงานในไมโตคอนเดรีย ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลีย และเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกายในกลุ่มนักกีฬาได้เป็นอย่างดี